คุณยายนะครับโอ้ยทำอะไรยายนี่ทำอะไรนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่ <laughs> จะเกินเลย
เกณฑ์เลข โอ้โห
จ้ะ
ยาย
เลขให้
ก็สวัสดีคุณยายอย่างเป็นทางการนะครับ คุณยายสุพรรณ
เออ
คนฟันแม่นนะครับ
อืม
ก็
ฝันเห็นหลวงพ่อกับตั้งล่างตั้งบนแหละ
ฟันเห็นหลวงพ่ออีกบ่
ฝันเห็นว่าหลวงพ่อนอนนี่เขาว่าภาษาเขมรก็ว่านอนอยู่ใน
เด
ตะโมกนะ
จำวัดโอ้นอนบนจอมปลวก
จ้า
จำวัดอยู่บนจอมปลวกไหน
จ้า
จอมปลวกไหนยาย
นั่นก็จำไม่ได้เลยว่า
ว่าจอมปลวกไหน
บ้านพี่ทนบ่
โอ้ที่กระท่อมสูงบ่
จ้า
ฝันเห็น
ทีนี้ฝันนั้นก็ นอนว่าโอ้ยโอ้ยว่าเออหลวงพ่อเป็นอะไรก็เรียกให้น้องมาดู แม่เดินมาดูนี่หลวงพ่อนอนอยู่เขาว่าเขาบาดเจ็บเขาว่า
อืม
อันนี้ก็ว่าให้พวกเขาแกเขาว่าหกศูนย์หกหนึ่งเออเจ็ดศูนย์เขาว่าเขาไม่ได้หกหนึ่งจ้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งอ๋อ
เออก็มันออกหกหกหนึ่งเนาะเขาว่าหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์เขาว่านี่
หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ศูนย์เจ็ดมันออกแล้วมันจะออกไหมว่ามันมีหนึ่งมั้งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งว่างี้ ก็เลยเอาหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง <laughs> นี่ถูกล่างบน
ยายได้ถูกล่างบนเลย
จ้ะก็บอกลูกชายไปกรุงเทพเขาก็ได้ถูกเท่าไรบ่
เยอะโอ้แสดงว่าถูกเลขทั้งหมู่บ้านต้นกับยาย
จ้ะ <laughs>
ฝันเห็นหลวงปู่
เออเขาก็แก้ว่าเอ๊ะ ตะโมกวิก็หกเออก็ศูนย์กีตานะกีตาหกศูนย์เจ็ดศูนย์กีตา
อ๋อตะโมก็หกอ๋อ อ
เอือกีตาเอ้ยหกศูนย์ศูนย์เจ็ดวิเจ๊งเฮ้ยวิ่งเจ๊งบ่วิเจ๊ง
ม จ้ามันมันไม่ออกใช่ไหมยายเออใช่
หนึ่งว่า <laughs> ก็เลยบอกหนึ่งก็ทุกทุกคนแหละน้องๆเขาก็ทุกสิบบาท
อ๋อถูกทางหมู่บ้านเลย
จ้าก็ น้องเคยก็ทุกห้าบาทก็เอาห้าบาทเนาะ
อ่าน้องเคยและคุณยายก็ถูก
จ้า
ถูกมาเยอะกว่ายายถูกมาเยอะเนาะ
จ้า เอาห้าคูณห้ายายไม่เคยเล่นเยอะ
<laughs> ยายเล่นเล่น
ก็มันสิบบาทเนาะ
เออ
เออ ในห้าคูณห้าก็สิบบาท
โอ้ยยาย
เออ
ก็เล่นแค่เป็นกระสายอย่าไปเล่นเยอะเนาะยายเนาะ
อย่า
เออ
เล่นไปหลังพระที่ฟันเนาะฟันอันนี้ก็เลยเล่น
อ๋อเลขสูตรเลขคำนวณก็แม่นด้วย
เจอ
อ่ะเราก็
เจอนี่
เราโยนม้วนนี่ยายฝันยัง
นี่ฟันแล้วว่าน้องชายมาขอกินข้าวนี่
ม้วนนี่นะ
จ้า
ฝันวันไหน
เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่เอง
จ้าเขาว่า
ฝัน
พี่ขอข้าวกินน้อยก็ว่าน้องเขานี่
ครับ
น้องที่ไม่เต็มบาทดอก
อืมขอข้าวกิน
เออคนไม่เต็มบาทเขามาขอ
ถ้าภาษาภาษาเขมรก็ซี่เนาะ
จ้าโอ้ยสิใบลาบางขาน้อยสิตาสิปอนน้อยตาดูยั่วนังตู้กี่กระดอดเราเนาะ เออ
แล้วเลขอ๋อแล้วเป็นเลขอะไรถ้าเต้นขอกินข้าวเนี่ย
ไม่ได้ดูนังไม่ได้ดูกับ ทำนายฝันนัง
อืม
ไม่ได้ดูตอนนั้นก็มันออกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยฝันว่าเห็นพระนะเห็นลูกพ่อ
กิน อืม
มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเออมันมี
อืมท่านี้ฝันในหลวงปู่สวงก็หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
จ้า จ้า
ออกไปแล้ว
หกหนึ่งก็มันออกแล้วหก
แต่ว่ากินข้าวนี่
หนึ่งเจ็ด กินข้าวเนี่ยมันออกมีอะไรไม่ได้ดูทำนายฟันตื่นขึ้นมาก็ได้แต่งานงาน
อืมได้แต่ทำงานตลอดทุกวันเลยไม่ได้หยุดเลย
จ้าไว้พรุ่งนี้ว่าจะปลูกมันนี่ก็เลยจะตัดให้มันเสร็จนะ
โอ้ตัดมันบ่ไหนตัดตรงไหนตัดตรงนี้นั่งตัด
จ้าตัดต้นนู่น
ข้างหลัง
ข้างหลังบ้าน
อ๋อ
ก็เลยมานี่ทางนู่นยุ่งมันเยอะเนาะเออ
อ๋อแล้วมาตัดตรงนี้
จ้าก็เลยมาอันนี้
อ่ะ สูตรยายงวดก่อนก็ให้หนึ่งหนึ่งใช่เหรอยายวิ่งหนึ่ง
จ้า จ้า <laughs> วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งก็เข้าบนล่างเลยเนาะหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะอ๋อ
จ้า อืม อันนี้ก็วิ่งนี่แหละวิ่งวิ่งแหละวิ่ง
อ่ะดูเลขวิ่งยายอีก อ่ะ หนึ่งใหม่แล้วกับ วิ่งหนึ่งวิ่งวิ่งหนึ่งแล้วหมอยาย
จ้า
อืม
นี่มันได้หนึ่งสองกับมันมีหลักสาม
มีหลักสาม
จ้ามันได้หลักสาม
หลักสามก็ ได้หลักสาม
จ้า นี่ก็เลยให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่สามสอง
อ๋อ อืมได้หลักสามวิ่งสาม
จ้าแต่อันนี้ทะเบียนรถ เก่าที่น้องนู่นบ้านที่บ้านแหละเขาว่าเขาเอารถเขาขึ้นมา
ครับ อืม
ขึ้นมากับรถซีเล้งย้ายมันมีสี่เก้าห้า
สี่เก้าห้าเออวันนี้เลขเลข
จ้า เลขรถรถซีเล้งนะ
เลขรถ รถสาเล้ง
รถซาเล้งจ้า
อ๋อรถซีเล้ง
รถซีเล้งรถซาเล้งซาสวยเขาว่าซีเล้ง
เอ อ๋อสาวสวยว่าซีเล้งอ๋อ
<laughs> จ้า
แสดงว่ายายพูดไม่ผิดหรอก
จ้า
ภาษาคนละภาษากันเนาะซีเล้งนะรถซีเล้งภาษาเขมรก็ไม่รู้หรอกภาษาเขมรกับซาเล้ง
จ้า อ่า เออซาเล้ง
ซาเล้งเหมือนกัน
ซา ซาเล้ง
ซีเล้งกับซาเล้งเนาะ
จ้า กูแลซาสวยเขาก็ว่าซีเล้ง
อ๋อภาษาเขมรก็โอ้
นี่จ้า
ภาษาเขมรไม่มีนะมีแต่ซาเล้งเหมือนกัน
ซาเล้งเหมือนกัน
อืมอ่ะ
ยายก็มีแค่นี้แหละเนี่ย
แล้วยายสูตรยังไงยายสูตรยังไงเนี่ยที่ยายจับเนี่ยทำไมได้เลข
นี่
ถ้ายายจะให้เลขวิ่งตัวหนึ่งสองตัวเนี่ยให้วิ่งตัวไหน
นี่ จ้ะนี่นะวิ่งนี่
วิ่งสามเลย
จ้ะ
ไอ้กลมๆนี่นะยาย
จ้ะ
หนึ่งก็ได้วิ่งหนึ่งวิ่งสองวิ่งสามก็ได้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ยายเน้นที่สุดสามตัวเนี่ยให้วิ่งตัวไหนเน้น
เออแต่เน้นนะ
เน้นจากสามตัวเนี่ย
เน้นก็มีสาม
เน้นคือมาสามใช่ไหมตอนนี้
จ้ะจุดไว้นี่จุด
โอ้จุดไปเน้นเน้นเลยสาม
จ้ะ
โอกาสสามนี่วิ่ง
จ้ะมันได้มันได้หลักสามนะ
มาไหม มันได้หลักสาม
จ้ะ
โอ้
มีสามซองมั้งนี่ที่มันอันนี้
สามสอง
งวดนี้เนาะกลัวมันนั่น
เออสามสองหรือสามหนึ่งหรือสองหนึ่ง
จ้า วิ่งอันนี้แหละสามตัวนี่
วิ่ง สามตัว
วิ่งนี่จ้านี่อันนี้ เขียนวงกลมไปให้แล้ววิ่งเลขเลขวิ่งนี่ตัวนี้นะ
เลขวิ่งตัวนี้
จ้า ก็เลยมันได้แบบนี้เลยเขียนให้เลย
ครับนี่สูตรหลวงปู่สวงนะนี่
จ้ะ
ไม่ใช่สูตรธรรมดาถ้าสูตรคนอื่นครับไม่เหมือนไม่เหมือนยายไม่มีใครเหมือนนะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะยายเนาะ
จ้ะไม่มีใครทำแบบนี้
ยายทำคนเดียว
<laughs>
ตามที่ยายดูไม่มี
ไม่ได้บอกใครเลย
ยายไม่บอกใคร
จ้ะมีแต่นี่
ยาย ยายเคยบอกทิศพันธ์อยู่ทิศพันธ์จำไม่ได้
จ้ะ
ไม่อยากจำด้วยแล้วว่าจำได้เดี๋ยว
<laughs> เออ อืม เดี๋ยวมันไม่ถูก
เดี๋ยวไม่ถูกเดี๋ยวยายเรียกยายเคลื่อน <laughs> อืมขอบหลวงปู่
<laughs> เออเคลื่อน ลุงสุท่านนะก็เวลาออกอะงวดนี้ได้อะไรว่าลักหนึ่งเด้อ <laughs> จ้ะ
บอกพี่สุทนอย่างนี้เลย
ลักหนึ่งก็ว่าอาจารย์ได้เลขอะไรงวดนี้ว่าลักหนึ่ง
อืม อ๋อพี่สุทนก็ยังมามาถามตลอดเลย
จ้ะเขาไปวัดเขาก็ถามว่าอาจารย์ได้เลขอะไรงวดนี้
อืม อืมเขาเรียกเขาเรียกยายอ่ะอาจารย์
เขารู้นี่เขาโยนให้นะเขาก็รู้นะตอนนั้นนะ
อืม อ๋อตอนหลวงปู่โยนให้พี่สุทนก็อยู่ด้วย
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหม
นานแล้วเออเขาก็จำไม่ได้วะ
อืมครับเนี่ย อ่ะก็คุณยายก็แม่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ลืมเลยใช่ไหมในสูตรนี้เนี่ยไม่ลืม
<laughs> ไม่ลืม
จำ
ออกอ่ะอันนี้เขียนเลย
ออกปุ๊บเขียนได้เลย
จ้ะ
ออกขอให้รู้ว่าเลขออกอะไรก็เขียนได้เลย
จ้ะ
อ๋อ
เกณฑ์เลยอันนี้สเกณฑ์เลขเลยจ้ะ
เกณฑ์เลขเขาเรียกเกณฑ์เลขเนาะ อืม นะครับ
หลวงพ่อให้ก็สเกณฑ์อันนี้
อ่ะ คุณยายจำให้แบบเน้นๆอ่ะเรามาดูกันเลขยายนะครับ
อ่ะ อ่ะ
เน้นๆสุด
<laughs>
ๆที่จริงเลขมันมีแค่สามตัวแล้วให้จับเอาถ้าชอบ
จ้ะนี่สามตัวนี่
อืม สามตัวยายชอบนี่ป่ะ
จ้ะนี่
อืม
ให้จับเอา
ให้จับเอาสามตัว
จ้ะ
เลขสามตัวยาย ครับนี่เด้อคุณผู้ชมนะครับเลขของคุณยายสุพรรณคนฟันแม่น
อ่า
คุณยายคุณยายถ้าชื่อเล่นชื่ออะไรยายพัด
ยายพัด
พัดเนาะคุณยายแต่ชื่อของหลวงปู่เรียกยายสุพรรณ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
อืม
นี่ก็งวดวันที่สิบ
ยายนี่ อันนี้ถ้า ถ้าใครชอบฝันว่าเขาได้ตัวหนึ่งแล้วเอามาจับมาใส่กับคู่กับยายก็ได้เนาะ
จ้ะนี่เหมือนนี่ยายจับไว้ให้นี่
อ๋ออันนี้ยายจะ
สองตัว
สองตัวยายจับมาอย่างไงคือยายชอบหรือ
จ้ะ ชอบชอบแบบนี้
ชอบแบบนี้ก็เลยจับให้แบบนี้
จ้ะอันนี้ก็สามตัว
ถ้าใครไม่ชอบเหมือนยายก็จับตัวอื่นใส่ก็ได้
จับจับเอาตัวไหนก็ได้จ้ะ
เอาสามมาจับตัวอื่นก็ได้สาม
จ้ะนี่สามสองก็ได้
สามเจ็ดอย่างเงี้ยสามเก้ายังไม่ออกก็จับใส่ได้ใช่ไหม
จ้า จ้ะ แล้วแต่นะ
ครับ สามเก้านี่ยังไม่เข็ดนะที่เป็นรถทิศพันธ์ตามมาตลอด
เออนี่แปด <laughs>
<laughs> ยังไม่ออกเลย
อันนี้สี่เก้าสาม
ซื้อสามเก้าออกเก้าสอง
<laughs> เก้าสอง อันนี้สี่เก้าเก้าห้านะ
สี่เก้าเก้าห้าอืม
รถทะเบียนรถสลิงสลิง
ฟันเลยใหญ่
ฝัน
ฟันว่าไงทะเบียนรถซาเล้งนะ
ฝันว่าเขาเอาขอเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถสลิงยาย
อ๋อมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถซาเล้งของคุณยาย
จ้า จ้าที่ที่บ้านเลยเขาขอ
อืมแต่จำทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
จ้า
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ดูทะเบียนรถเขาอันนี้รถทะเบียนของยายนะสี่เก้าห้า
อ๋อ อันนี้ จำได้ทะเบียนรถของยายสี่เก้าห้า
จ้า
อืม
แต่ตอนนั้นไม่ได้ดู มันถอยออกเอาลงมาก็ไม่ได้ไปดู ฝัน
ฝัน
เมื่อคืน
แล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่สวงด้วยงวดเอ้ย
จ้า อ๋อฝันเห็นหลวงพ่อคนอื่นเขาแก้ตาหกศูนย์เจ็ดศูนย์
งวด อืม
ก็ยายว่าอีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดมันออกแล้วมันจะออกบ่ศูนย์เจ็ดว่ามันมันไม่ใช่หนึ่งเจ็ดบ่ ก็เลยมันเอาหกหนึ่งเอาหกศูนย์หกหนึ่งเหมือนเขาว่าหกศูนย์ก็เราอาตามเขา
ครับ ยายฝันเห็นหลวงปู่สวงนานที่จะได้ฝันเห็นนานๆทีครั้งหนึ่งบอกทุกวันเนี่ย
จ้า จ้า
อืม
นานๆทีนะ
ไม่ได้เห็นตลอดนะยายเนาะ
จ้าไม่ได้เห็นตลอด
อื ม
เรียกให้น้องมาด้วย น้องนี่แม่โดนนี่มาดูหลวงพ่อนอนอยู่เขาว่าเขาบาดเจ็บเขาว่าก็โอ้ยโอ้ยอยู่นะเขาว่านี่หลวงพ่อจริงๆด้วยแม่เดินเขาก็มาชะงกว่าโอ้หลวงพ่อจริงๆด้วยก็ว่า
อืม ว่าบาดเจ็บอ๋อ อ่า อืม ครับหลวงพ่อจริงๆด้วย
อย่าก็ให้นั่นมามยุทธเลยช่วยแก้เขาก็ว่าเฮ้ไม่ใช่หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์บ่ศูนย์เจ็ดมันออกแล้วมันจะออกบ่เขาว่าเยยายจะทำ
อืม โอ้ ครับ
กันไว้ได้บ่เขาว่า
อืม
มันมีหนึ่งนะหลังหนึ่งนะมันมีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแหละ
เอามาตรง หลักของยายที่เกณฑ์ได้ด้วยเนาะที่
จ้าหนึ่งนั่น
มีหลักหนึ่งด้วยหลักสองด้วยแค่นั้นเองก็เอามาใส่เลย
จ้า เลยสงสัยก็เลยเอาหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งด้วย
มาใส่
<laughs> จ้า ก็เลยมันได้ล่างบนเนาะ
ผม บายบานล้างบนเลยเนาะยาย
จ้า แต่ไม่ได้เล่นเยอะเนาะ
งวดนี้ ครับงวดนี้ก็ได้ล้างบนเองละยายเนาะ
จ้า
ครับยายมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมยาย
ฝากให้แต่ถูกเนาะให้
ครับ
มีโชคมีลาภให้ถูกตรืงๆ
อ ม ยายให้พรหน่อย
<laughs> พร
ให้พรลูกหลานที่ชมอยู่ทั่วประเทศอ๋อยาย
จ้าเออให้ทุกประเทศให้จะมีความสุขความสบายให้ถูกเลขทุกคน
ถูกเยอะอย่าลืมคุณยายเด้อ
จ้า <laughs> ถูกเยอะอย่าลืมคุณยาย
อ่า ให้ยายซื้อหมากซื้อพลูแน่
<laughs>
<laughs> ครับอ่า
อ้าวแค่นี้เลยจ้า
แค่นี้ละยายอ่ะยายให้แค่นี้ละอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ยายโชว์หน่อยถือโชว์หน่อยให้ยายให้แค่นี้ละอ่ะไม่เยอะไม่เยอะเราให้เยอะ
จ้า เออ
อ่า ยายถือสุกๆหน่อยนะ จ้าเออนั่นแหละยายจ้านั่นแหละสุกๆหน่อยจ้าสาธุสาธุ
อ่า อ่า
อ่าขอบคุณมากเด้อสำหรับคุณยายครับเลขของคุณยายนะครับอ่ะขอบคุณครับ
เออ <laughs> เออ
สวัสดีครับผมสวัสดีคุณยายครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า